ปุ่นอยู่ไปออฟฟิศอยู่บ่ นี่หนู แต่ดูตูนี่สู้เฮ็ดไปทุกที ลูกนางบ่เป็นก็คุ้มให้ลูกนางก็มุน แอวงอเบิดแล้ว งอแอวงอเบิดแล้ว
ใส่รองเท้าให้หนูหน่อยเร็ว
แอวงอเบิดแล้วเด้อแม่นล่ะ
จับคืนดีๆนะ
แอวงอเบิดแล้วเด้อ โอ้อยากแอวลูกกูงอเบิดแล้วข้อลูกกูงอเบิดแล้วสู้ไปไปตัวติ
พ่อทำอะไรให้หนูลูก
เอาแค่นี้
Test one test one two three ฮัลโหล one test test สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่หนูมันตีตะลุตุนกันเลย มันจัง ดักงอ
ยกอีกเนี่ย
หอมจังเลยใครหอมใครหอม
ดักงอลงคอนี่นะ
อึดจึง อึดจึง
เอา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 ลูกกู เอาสู้
ดูดดูดนิ้วนี่มีสัญญาณแล้วเนี่ย
ไปปันเกียร์แล้วกันเอาถุงมือมีโปยัด
น่ะคือบ่ขี่ลูกหึ
จากเป็นยังกังบ่ขี่
คือบ่ขี่มื้อนี้ บ่ทันขี่
วิ่งอยู่เด้วิ่งสื่อเว้นนั่น
ไหลลงมา
สิไปเช็คซาวด์ได้บัดนี้
อีกแต่ปีสองปีก้อนหู
ไปลองไมค์เบิ่ง
เอาแบบเห็นจอได้บ่ลองคาราโอเกะมันแบบมันต้องมีจอนะไหม
หมา
ก็ให้เขาไปตั้งคอมให้ติล่ะบอกตุ้ยเฮ็ดให้ติล่ะ เอาคอมขึ้นไปตั้งให้มันคีย์เพลงให้พร้อมไง
อืม
บอกแม่มันสิทุ่มหนึ่งอะเด้นี่ อู้ตายแล้วลูกข่อย
เขา บอกมันเอาเขาไปกินน้ำอยู่มันวาม
อัดตึงตักตึง
จักหน่อยสิมาเอาว่าซั่น ยกไปเขาน้ำ
พ่อจักเฮ็ดหยังให้หนูดอกเนาะพ่อก็ได้ หนูล่ะสิเมื่อย
เอาขึ้นในดึงขึ้นอีแม่หมวกแม่กูจะดูตุนลูกกูงงงากงงากเอาไปเสียด
โคตรอหย่างมาคืออันนั้นแท้
คนเก่งของแม่ คนเก่งของแม่อะตึงดึงดุยอะตึงดึงดุยอะตึงดึงดุย
มันบ่มีแล้วหน้าจังสีไงมาจังหน่อยนี่ เบิดล่ะ อืม
ตี ฮัจ้ะ
กะน่าฮักคือแม่มันแหละว่าซั่นพ่อใหญ่บ้านว่า พ่อใหญ่มันว่า
อืมท่านเขียวคน
ฮักกะสร้างเขาสิสวยว่าซั่นในบ้านว่า
ตาเอ ตาเอ
เขาสิสวยเขาสิเป็นดาราว่าซั่น
ไหนลูกเปลี่ยนแพมเพิร์สปะเปลี่ยนแพมเพิร์สปะ เปลี่ยนเพิร์สปะ
มันสร้างว่าอันอันเขาสิไปอัน
เขาเบิ่งมือเนี่ย
มือเขาสวยเหมือนแม่อยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วง เขากระตัดเล็บยาวอีกล่ะ
เขาบำรุงกระดูกดีไงกระดูกเขาดี เล็บเขาก็สวย
ตอนอยู่ในท้องแม่มันกินแคลเซียมดี
เฮ้ยเฮ้ยบ่กล้าเบิ่ง
พงวาบพงวาบ
เล่นกีตาร์ อะดึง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 เจ้าอะดึงดึงเจ้าอะดึงดึงเจ้าอะดึงดึงเจ้า
แพมเพิร์ดเต็มหรอแพมเพิร์ด
ฮะ
แพมเพิร์ดเต็มหรือยัง
ยังได้อยู่แต่ว่าเปลี่ยนละเปลี่ยนไปเรื่อยเลย ต้องเปลี่ยนเต็มไม่เต็มก็ต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนออกซะสิ
จุดจึง เอ้า นกหัวขวน
แต่แต่ว่ามันปัวมันโป่งลงไปเบิดแล้วผมมัน
อะจึง
โป่งลงไป
จิมาน้อยกลายเป็นจิมาน้อย คนนี้ใช่ไหม
ผมมันกำลังโป่งลงไปเบิดนี่ หัวล้านทั้งนี้ก็โป่งแล้ว
ใครรักกัน
โป่งเบิดแล้วผม
มาไหนใครรักกันอะไรใครรักกันยิ้มหน่อยค่ะลูก หาเลยยิ้มหน่อยค่ะลูก
ผมโป่งไปลงไป หมดหลาย
พี่นางสัน
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋คนเก่ง
นะบ่มีแล้วหัวล้านแม่ล่ะปรุงน้องสิหลายแล้ว โอ้ยพญาอันนี้ก็ลงโตเป็นเนอะ
นี่ มาแล้วพี่เลี้ยงมาแล้ว พี่เลี้ยงมาแล้วพี่เลี้ยงมาแล้ว มาเลี้ยงเอาเด้อนี่น้องไผนี่มาเลี้ยงเอาเลย
นักเรียน
หืม
มันไปอันนั้น
ถ้าฉันบ่ได้ของขวัญมันเกิดเด้เนาะอีหล่ะเนาะ ถ้าฉันบ่ได้ของขวัญมันเกิดเด้เอื้อยเคสนี่ เอื้อยเคสนี่
มื้ออื่นสิบ่หนึ่งห้างหลายดอกคือเขา
อะจึง อะจึงตั้งการลูกตั้งการการอย่าตกนั่นการอย่าตก
บักหลายนึงเขาอยู่กับพี่ ดังไฟอยู่บ่เขาดังเขาเขามีไฟดังอยู่บ่น่ะ
อะ ตุ้ม
คือดิมีไฟดังอยู่บ่อยู่พุ่น อันนี้ก็บอกเอาเขาไปเขาตีเนี่ย
มันพยาสายัน มานี่
อ๋อก็หอน
เร็วๆไปบอกเขาตั้งอันนี้ให้
เธอบอกเลย ทัวร์ตอนนี้เลย
อาตุ้ย
แข็งแรง
ตุ้ยตั้งเป็นอันขึ้นงานคาราโอเกะแหม
มีจอดำ
พี่ว่าเอาจอมาใส่นั่นแนวสั่น
เพราะมันบูจังบาได้รังเทือเพลงอ่ะ
ตัวเอาจอเครื่องน้ำตาลก็ได้มั้ง
แมนต่อมาขึ้นยงไต่หน้าหน้ามอนิเตอร์
หรือสิเอาอันนี้บ่หรือสิเอา MacBook ไปบ่
มาสิได้แม็กบุ๊กมันเข้ากับหมู่บ่ได้เทื่อ
เออข้าจันก็เอาคอมธรรมดาเอาโน้ตบุ๊กก็ได้
อันนี้ ผมมันโป่งลงไปพี่บักหลาย โป่งไปแต่หัวล้านพี่
นี่ไหน ตั้งคือจังเป็นงานคาราโอเกะนะ